สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ มื้อนี้สถานีบ้านนอกก็สิพาพี่น้องมาหักข้าวโพดคือเก่าครับ ป่านี่มื้อที่ 4 มื้อนี้แล้วครับนี่ สู้มันแล้วมื้อนี้แหละครับ แดดก็เริ่มฮ้อนแล้วพี่น้องเนี่ย สิพามาเบิ่งทีมงานโสตายครับ นี่รายแรกเด้อ จารย์คิ จักถังแล้วจารย์
นี่ถังที่ 2 นี่
ถังที่ 2 โอ้
ผมกำลังมาว่ะนี่
มื้อนี้คือมาสวย ต้นข้าวโพดก็สูงสูงมื้อ จนได้กองเอา สู้ไปครับ แดดฮ้อนกับว่าเขาห่ม
ป้าหัวหมอกไปกินพุ่นล่ะ
โอ้ ฝนก็เริ่มมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย แดดปานใดก็บ่มีคนเข้าห่ม ย่านกันได้ลื่น เหมาส่วนตัวแม่นบ่ ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็บ่กล้าไปขี้ไปเยี่ยว ปล่อยให้มันออก ออกนำรูขุมขน
อ้วนแล้วสิออกมาบ่วะ
ทีมงานสู้ตายครับพี่น้อง <laughs> จารย์ชี <laughs> เออ ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไก่กับทอดไก่กับพี่ <laughs> ทีมงาน
มาเด้อ ลูกพี่แซ่บหลาย
<laughs> ทีมงานโสตายจัดก่อนเลย จารย์จี
ไปหาปลาอัวก่อนนะ
แต่เดี๋ยวกูคนเดียวตั้ง 12 แถว
นี่ละ แนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง ตามที่อีสาน บ้านนอกบ้านนา เห็นบ่จารย์
ได้เจ็ดถุง ผู้เดียว มาแล้ว
สองคน เออ กินข้าวแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วบัดนี้ เอา สิตกก็ตกซะ <laughs> มืดมาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว
สิตักใส่ไหม
ใกล้สิแล้ว
เออ หรือใส่คนละเบอร์ก็ได้
อยู่นี่ขาดสองถัง
เบอร์คนละใบ กัน
สี่ถุง
รวมกันเลย มันจะได้มัดง่าย นับง่าย
ออมเต็มออมเดียวดีก็ได้
เอามึงเทไว้คุณสองถัง ตัวนั้นตัวนั้น
ไปไป
เทได้เนาะ เออ เอาไปเทนั่นแหละ
เต็มแล้วของจารย์ปะ
เทน้ำถังหนึ่ง
ทีมงานโส ทีมงานโสตาย ทีมงานโสตาย โอ้ สุดยอดเลย
มา
โอ้
คนก็มาหลายคน
ทีมงานโสตาย จัดของจวดเลยวะ
เอิ้นมามันเลย
มวนก็มาหลายคน
บ้าน
เอ้า คือมาใส่จวด คือมาใส่น้ำแดงบัดนี้
เดี๋ยวจวดมัน
ว่า โอ้ จวดตอนแลง
อันนี้มันจะหันทาง
เอาไปถามนี่ก็จะได้
ทีมงานโสตาย เอ้ย ว่าแต่ฝนสิตกกะแดดคือเก่า
นี่ จับหน้าไว้นี่
เอ้ย จับหน้าไว้ก็ได้
เอามาจับดอกจักอ่อนสิได้มาบ่ได้มา
บ่มาก็บ่จับก็หักมาโลด
สามจักบาท ถืกจักบาท
25 คือกัน
25
เออ ไป
ป้า ถืกทั้งบนทั้งล่างเลยอาจารย์ขี้แม่
ถามว่า
โอ้โห แน่นอนอีหลี
เราได้ปืนลูกซองสั้น ผมเลยว่า
57 25 บาท
มันมีหลายอย่าง มันมีจุด 38
ปาด
357
หากินหยังมื้อน่ะ บอกอาจารย์เลย โอ้ โอ้ แน่นอน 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 คือเสาหักบาทนี่แหละก็โพดอ่ะ ถืกเลขกันแล้ว จารย์ขี้ถืกทั้งบนทั้งล่างเนาะ โอ้ ตาย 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 ตาย
เอาเบียร์มาเปิดให้ยายมา
เอาเบียร์มาเปิด เบียร์มาเปิด
ยังเกาะ 083
เออ ป้าซื้อแต่ 80
โอ้ย เฮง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 มื้อนี้ หักข้าวโพดฮ้อนแดด ถืกเลขอีกครับ
ไปซื้อเลขหุ้นมันออก มันออก 39
ได้ 5 บาทนะ 83
เจ้าผมว่า ฝันเห็นปืนลูกซองสั้น
ไอ้เค จารึกไว้เลยนะมื้อนี้ ไปครับพี่น้องครับ มื้อนี้ซ้ำนี่ละ เลิกตะเวนมื้อนี้ จารย์ขี้ถืกเลข 50 บาท บน 25 บาท ล่างก็ 25 บาท โอ้ มื้อนี้บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้เลยเนาะ จารย์เนาะ <laughs> จารย์ถืกเลขครับมื้อนี้ โอ้ แน่นอนอีหลี <laughs> สุดๆ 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 เงินหักข้าวโพดก็ได้ เงินถืกเลขก็ได้ครับ โอ้ แน่นอน ข้าวโพดก็บ่แล้วซ้ำดอกครับมื้อนี้ ว่าสิแล้วก็บ่แล้ว คนมาน้อยครับมื้อนี้ จั่งใดก็อย่าลืมติดตามนะครับเด้อ ฝากกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สวัสดีครับ